สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Woody's One Flying. Dear passengers, welcome aboard. วันนี้ Woody's One Flying จะพาไปชมงาน 65 ปีการบินไทย The New Worlds of Tomorrow ครับ ซึ่งภายในงานจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์และการบริการใหม่ของการบินไทย ในยุคที่การบินไทยกำลังออกจากแผนฟื้นฟู และสยายปีกอีกครั้งหนึ่งครับ เริ่มต้นที่ Amenity Kit Business Class ลายใหม่จากจิมทอมสัน และแบรนด์สิริวัณณวรี ในเส้นทางพิเศษ 4 เส้นทาง มิลาน ปารีส โตเกียวนาริตะ และเซี่ยงไฮ้ครับ สำหรับในชั้น First Class ก็ยังคงเป็นลาแมเช่นเคยครับ และตอนนี้การบินไทยยังได้ทยอยปรับปรุงฝูงบิน โดยการติดตั้ง Wi-Fi ไทย Sky Connect เพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ ซึ่งรายละเอียดตามนี้เลยครับ สามารถหยุดหน้าจอเพื่อดูเพิ่มเติมได้ครับ อีกทั้งการบินไทยยังเปิดตัวที่นั่งใหม่บนเครื่องบินแบบ A321neo ในชั้นประหยัดใช้ที่นั่งแบบ Recaro R3 ครับ ซึ่งเป็นที่นั่งรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Recaro ครับ จุดเด่นของที่นั่งรุ่นนี้คือมีน้ำหนักที่เบาและบาง ทำให้สายการบินสามารถจุที่นั่งได้มากขึ้น โดยระยะระหว่างที่นั่งจะลดลงจาก 32 นิ้วเหลือ 31 นิ้ว แต่ว่าความสะดวกสบายยังคงเท่าเดิม เนื่องจากว่าตัวเบาะบางลงครับ แต่ถึงแม้ว่าที่นั่งจะบางลง แต่ว่าพอได้ลองนั่งแล้ว ความสบายยังคงเหมือนเดิมครับ สำหรับระบบ In-Flight Entertainment ได้เปลี่ยนมาใช้เป็นระบบของ Safran Rev ครับ ซึ่งเป็นระบบที่มีความทันสมัย และมีความเร็วค่อนข้างสูงมากครับ โดยจอจะให้ความละเอียดคมชัดระดับ 4K ในทุกที่นั่งเลยครับ ซึ่งระบบนี้จะมีให้บริการในเครื่องบินแบบ A321neo และ 787 ที่กำลังจะรับมอบภายในไม่กี่ปีนี้ครับ ซึ่งหลังจากลองใช้งานแล้ว ระบบนี้ใช้งานง่ายและมีประสิทธิภาพที่สูงมากครับ ที่สำคัญยังมีเกมกลับมาให้บริการแล้วครับ ซึ่งระบบ Safran Rev นี้ก็เป็นระบบเดียวกับที่สายการบินชั้นนำของโลกใช้ เช่นสายการบิน Starlux ครับ ภายในงานยังเปิดตัวนิตยสารสวัสดีในรูปแบบใหม่หลังจากที่หยุดให้บริการตั้งแต่ช่วงโควิดครับ และภายในงานการบินไทยยังได้นำเสนอการบริการ In-Flight Dining รูปแบบใหม่ๆ ที่กำลังจะให้บริการผู้โดยสารในทุกเที่ยวบินครับ ในมุมนี้ก็จะมีขนมและของว่างต่างๆ ที่ให้บริการในเที่ยวบินของการบินไทย เช่น Rice Cracker และ After You ที่ให้บริการในชั้นประหยัด ช็อกโกแลตกาลเวลาและลูกจุ๊บที่ให้บริการในชั้นธุรกิจ และคาเวียร์ที่ให้บริการในชั้นธุรกิจและ First Class ครับ ถัดมาก็จะเป็นโซนบาร์ที่ให้บริการบนเครื่องบินครับ โดยใช้น้ำเชื่อมจากแบรนด์ศิลปินครับ ซึ่งให้บริการผู้โดยสารทั้งชั้นธุรกิจและชั้น First Class ครับ สำหรับเมนู Street to Sky ในชั้นประหยัดก็มีเพิ่มเติมมามากมายเลยครับ เช่นร้านเจ๊ไฝ ฮับปิ่นโต เจี๊ยบรสดีเด็ด และผัดไทยประตูผีทิพย์สมัยครับ ซึ่งหลังจากที่ลองชิมมาแล้วบอกเลยว่าทุกเมนูรสชาติดีมากๆเลยครับ ซึ่งเมนูที่ออกจากกรุงเทพของการบินไทยบอกเลยว่าไม่แพ้ใครในโลกจริงๆครับ แล้วก็พบกับไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยครับ การเปิดตัว interior และที่นั่งของเครื่องบินแบบ A321neo ของการบินไทยครับ ซึ่งการตกแต่งภายในนั้นถือว่าทำออกมาได้สวยงามมากๆครับ โดยเฉพาะการตกแต่งภายในของ Airspace by Airbus ครับ ที่นั่งในชั้นธุรกิจจะใช้ที่นั่งของ Thomson Vantage นะครับ ซึ่งเป็นที่นั่งรุ่นเดียวกับเครื่องบินแบบ A330-300 รุ่น 33R ของการบินไทยครับ ซึ่งที่นั่งจะสลับระหว่างที่นั่งคู่และที่นั่งเดี่ยวครับ ซึ่งที่นั่งเดี่ยวนั้นบอกเลยว่าคุ้มมากๆครับสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางมาคนเดียว ซึ่งบางสายการบินถึงขั้นต้องคิดเงินเพิ่มสำหรับที่นั่งแบบนี้เลยครับ และการบินไทยก็ยังได้นำที่นั่งชั้นธุรกิจของจริงมาให้ชมในงานด้วยครับ สำหรับที่นั่งแบบ Thomson Vantage รุ่นนี้ถือว่าได้รับความนิยมสูงมากๆเลยครับ เนื่องจากว่าให้ความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางทั้งแบบคู่และแบบเดี่ยวครับ ซึ่งที่นั่งสามารถปรับเอนนอนได้ 180 องศา เป็นเตียงนอนเลยครับ และที่สำคัญสามารถชาร์จ USB-C ได้ด้วยครับ และก่อนจบงานก็ยังมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ครับจากคุณชายเอี่ยมสิริ นั่นก็คือการเปิดตัวที่นั่งบนเครื่องบินแบบ 787 777 และ 350 ครับ ประกอบไปด้วยที่นั่ง Economy รุ่นใหม่ Premium Economy และ Royal Silk หรือชั้นธุรกิจแบบใหม่ครับ ซึ่งบอกเลยว่ามีประตูปิดด้วยครับ ซึ่งการตกแต่งภายในของเครื่องบินรุ่นใหญ่ จะถูกออกแบบโดยบริษัท Pressman Good ร่วมกับศิลปินแห่งชาติคุณวิภาวดีครับ